สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะแปะลิงก์ไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับใครที่ต้องการติดต่อหรือการที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูลิงก์ข้างล่าง description นะครับเขียนไว้ทุกอย่างแปะไว้ให้หมดแล้ว เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลากัน ดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะครับอาณาเขตอยู่ตรงนี้เป็นดาวอังคารที่ครองราศีพิจิกได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพเรือน อรินะครับเป็นเกษตรด้วยคำว่าเป็นเกษตรหมายถึงความมั่นคงนะครับ อ่ะฝากด้วยนะครับการแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนตุลาคมก็จะมีดาวอังคารดาวพุธดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ ทีนี้เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาณาเขตอยู่ตรงราศีพิจิกตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลขสามโคจรอยู่ในราศีเมษเป็นเกษตรคือเป็นตำแหน่งความมั่นคงนั่นเองอยู่ที่ราศีเมษในเรือนอรินั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกตนุอริเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยในช่วงของเดือนตุลาคมนิดหนึ่งใครที่เจ็บป่วยนะครับรีบไปหาหมอนะครับแล้วคุณก็จะสามารถที่จะรักษาหรือสามารถที่จะบรรเทาอาการทุกสิ่งทุกอย่างได้และดาวอังคารเนี่ยที่สถิตในราศีเมษในช่วงของเดือนตุลาคมเป็นตำแหน่งที่ดาวอังคารนั้นถอยหลังด้วยถอยหลังหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีผลล่าช้าติดขัดสะดุดได้นะครับแต่ดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในราศีเมษตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนตุลาในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าตุลาคมจะอยู่ที่ราศีเมษแล้วโคจรเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่เก้าตุลาคมเป็นการถอยหลังเข้าสู่เรือนปุตตะ การที่ดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะเข้ากดพินทุบาท อังคารเป็นห้ากับลัคนาต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องบุตรบริวารการเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องของตัวเองนะครับที่เข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหรือคนใต้บังคับบัญชาหรือพูดได้ง่ายก็คือลูกน้องได้ด้วยเช่นกันอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออาจจะมีทัศนคติมีความคิดที่ไม่ตรงกันกับเด็กนะครับหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้หรืออาจจะต้องไปแบกรับในลักษณะของปัญหาต่างๆต้องไปแก้ไขช่วยเขาหรืออาจจะต้องเสียเงินเสียทองกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณเช่นบางทีเราอาจจะต้องไปดูแลบุตรหลานบริวารช่วยเหลือเขา support ให้กับเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันแต่ว่าดาวอังคารนั้นจะโคจรอยู่ในราศี มีนเนี่ยไม่นานเท่าไหร่นะครับ เลขสามเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะ อยู่ในตำแหน่งตามจริงมันก็มีข้อดีด้วยนะครับ ไม่ได้มีแต่ข้อเสีย ข้อดีคือดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าจะได้ติดต่อสื่อสารกับ คนโดยรวมได้ดื่มกินได้สังสรรค์กันกับเพื่อนพ้องของตัวคุณเอง แล้วก็มีบริวารเข้าหาตัวคุณด้วย แต่เข้าหาในที่เนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับ บางคนก็ดี บางคนก็ร้าย ก็อาจจะต้องระมัดระวังการไปดื่มกินสังสรรค์ก็ระมัดระวังกับภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งโทสะโมหะจริต เมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะ อย่าหลงละเลงกับสิ่งใหม่ๆ หรืออย่าหลงละเลงกับในเรื่องของแสงสีเสียงมากจนเกินไป ระวังจะเกิดโทษและก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของดาวการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้าง อิทธิพลของชาวราศีพิจิกมีดาวการเงินคือราศีธนู ดาวพฤหัสบดีเลขห้าเนี่ยโคจรเดินหน้าแล้วอยู่ในราศีธนู เป็นเรือนการเงินเป็นเกษตรด้วย แปลว่าคุณจะได้การเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้น โดยเฉพาะใครที่วางแผนกลยุทธ์สิ่งต่างๆ การแสวงหารายได้ต่างๆจะค่อนข้างดี หลังจากดาวพฤหัสบดีนั้นติดขัดสะดุดไปในช่วงของเดือนที่ผ่านมาเป็นในลักษณะของการที่ติดขัดเนี่ยเหมือนกับเป็นเวลาเป็นเวลาที่ยาวนานพอสมควร แต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้ว ก็จะทำให้การลงทุนนะครับ ขยับขยายไปทิศทางที่ดีมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้น หลักทรัพย์มากขึ้น ยื่นกู้สินทรัพย์ได้มากขึ้นด้วย ใครที่ติดขัดในลักษณะของการเงินในอดีต กู้ก็ไม่ผ่านนะครับ อนุมัติสินเชื่อก็ไม่ได้ จะซื้อรถซื้อบ้านก็ไม่ได้นะครับ จะกู้มาลงทุนก็ไม่ได้ อะไรแบบนี้ติดขัดสะดุดไปซะทุกอย่างเลย ก็จะค่อยๆดีขึ้น เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวการเงินนั้นติดขัดอยู่ การลงทุนเริ่มต้นก็ไม่ดีในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นเดินดีแล้วก็สามารถลงทุนได้นะครับ หรือสามารถกู้ยืมเงินต่างๆได้เช่นกัน หรือการลงทุนต่างๆก็จะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะดาวพฤหัสบดีกุมกับดาวเสาร์ด้วยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้เพื่อนยืมเงิน หรืออย่าอย่าให้ หรืออย่าให้ญาติพี่น้องยืมเงิน ไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องต้องทำให้ปวดหัวด้วยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ แต่การเงินโดยรวมเนี่ยยังมีความมั่นคงเข้มแข็งที่ดี และก็เดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วจะทำให้การเงินของชาวราศีพิจิกนั้นเหมือนกับโฟลว์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับมีแนวโน้มมีทิศทางการเงินประสบความสำเร็จที่ดีได้ด้วยเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือมีการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของ อิทธิพลของการงานกันบ้าง การงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ ก็จะมีดาวอาทิตย์นะครับ คือดาวการงานคือราศีสิงห์โคจรไปอยู่ในราศีกันช่วงแรก ครึ่งเดือนแรกอยู่ในราศีกันภพเรือนลาภะ แสดงว่าการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีการงานที่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโชคลาภมาถึงตัวนะครับ การงานเนี่ยดีมากเลยในลักษณะของการได้รับโอกาสสิ่งใหม่ๆ หรือการไปได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะแล้วก็จะได้งานที่ดี แล้วก็มีโชคมีลาภกับในเรื่องของการงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการงาน ใครที่มีปัญหาเรื่องการงานในอดีตที่ผ่านมา มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้การงานที่ดีขึ้น อิทธิพลของดาวอาทิตย์นะครับ จะมีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวอังคาร ในช่วงของประมาณวันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก มีความขัดแย้งกันในเรื่องของการงาน มีปัญหาในเรื่องของคนรอบข้าง มีปัญหาความขัดแย้งกับในเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่า อย่างที่บอกมี การงานที่ติดขัดหรือสะดุดไปบ้าง คุณต้องระมัดระวัง หลังจากวันที่ สิบเจ็ด นั้นดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลในภพเรือนวินาศ หมายความว่าทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาลง แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะอิทธิพลของดาวการงานโคจรเข้าสู่เรือนวินาศ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องนิ่งแล้วก็เงียบ เพราะว่า วินาศแปลว่าเงียบ แปลว่าเบื้องหลัง แปลว่าทำอะไรต้องอย่าเปิดเผยมากเกินไป อย่าไปสุงสิงกับคนอื่นมากจนเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีปัญหาเข้ามา ถ้าเรารู้จักการเงียบสงบนิดนึงเนี่ยจะถูกกับการงานที่ดี หรือการงานที่ไปได้ดีในต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะไปทำต่างจังหวัดเนี้ยครับ ติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์เนี้ยจะดีเป็นพิเศษ แต่ถ้าเกิดใครติดต่อสื่อสารกับแบบเบื้องหน้าก็ต้องเดินทางบ่อย หรืออาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับในโลกของโซเชียลก่อน อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะดีขึ้นเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น เพราะอิทธิพลของดาวอาทิตย์นั้นโคจรเข้าสู่เรือนราศีตุลใช่ไหมครับ เป็นภพเรือนวินาศ จริงๆก็เป็นองค์เกณฑ์เทียมนะครับ ก็หมายถึงว่าไม่ได้องค์เกณฑ์ที่แท้จริง แต่ก็มีผลที่ดี เพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยมักจะมีอะไรที่เหมือนกับเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่เปิดเผยจะดีต่อชาวราศีพิจิกนะครับ อาจจะมีคนสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานก็ได้เช่นกัน มีคนหนุนหลังให้กับตัวคุณก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องนิ่งๆเงียบๆและอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงเนาะ จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากในเรื่องของการงาน ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศี พิจิกกันบ้าง อิทธิพลของดาวความรักของคุณคือราศีพฤษภเลขหกนะครับเป็นดาวประจำความรักของคุณคือดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพเรือนกัมมะ กัมมะเนี่ยแปลว่าบุญกรรมหรือแปลว่าการงานแสดงว่าคู่ครองคนรักของคุณนั้นกำลังมีผลอิทธิพลต่อดวงของคุณเนื่องจากดาวศุกร์อยู่ในเรือนกัมมะเขาเรียกว่าเรือนกลางฟ้า กลางฟ้าหมายถึงการที่คุณนั้นจะเป็นที่โดดเด่นกับท่ามกลางความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหากับตัวคุณได้เช่นกันอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในราศีสิงห์นั้นโคจรเบียนกันกับดาวราหูนิดหนึ่งต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีปัญหานิดหนึ่งแต่ดาวศุกร์นั้นจะโคจรเข้าสู่ราศีกันในภพเรือนลาภะก็จะดีขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมแสดงว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมต้องระมัดระวังกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งเข้ามาหรืออาจจะมีปัญหาที่ต้องคุยกันกับคนในครอบครัวไม่ถูกกันกับในเรื่องของญาติพี่น้องมามีผลกับตัวคุณเองนะครับหรืออาจจะมีปัญหาในลักษณะของความรักที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังหรือความรักที่อาจจะไม่ชัดเจนความรักที่อาจจะต้องแบบมีปัญหามีความห่างไกลกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้าง ก็อาจจะต้องระมัดระวังจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกันเป็นตำแหน่งนิจหมายความว่าเขาอาจจะมาอ่อนอกอ่อนใจให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเราได้หรือแปลว่าเขาอาจจะมาดูแลใส่ใจดูแลกับเรามากขึ้นหรืออาจจะเป็นลักษณะของความรักความสุขความหวังนั้นจะมีโชคมีลาภที่ดีมีสิ่งที่ดีตามมาภายหลังนะครับดังนั้นใครที่รอคอยความรักความสัมพันธ์ก็พยายามคุยกันนะครับหรือว่าพยายามนิ่งๆเงียบๆในช่วงแรกนิดนึงเนาะแล้วจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไปทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลาย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีก็จะสมหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นตำแหน่งที่ดาวศุกร์นั้นเป็นนิจคือดาวคู่เป็นนิจแปลว่าอาจจะได้เจอกับเขาน้อยลงก็จริงแต่ว่าเราก็จะมีความรักที่ดีต่อกันหรือมีความเข้าใจกันมากขึ้นหรือว่าความรักความสัมพันธ์คุณจะดูดีมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดาวคู่ครองอะนะครับที่โคจรเข้าสู่ราศีกันก็จะมีนัยสัมพันธ์ รวมกลุ่มกันกับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำก็จะทำให้มีกำลังค่อนข้างดีเพราะดาวพุธนั้นเป็นเกษตรร่วมด้วยจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นดังนั้นใครที่ต้องการคอมมิตนะครับหรือใครที่ต้องการกับความรักความสัมพันธ์ที่มีการเติมเต็มหรืออาจจะมีการเคลียร์กันอะไรทุกอย่างเนี่ยน่าจะเป็นช่วงของหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไปจะดีขึ้นกว่าการที่เราจะไปใส่เต็มอะไรกับเขาในช่วงของดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีสิงห์นะครับดังนั้นก็พยายาม ปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดอย่าเพิ่งไปยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะตอนนี้เราไปเร่งรีบกับทุกอย่างมันก็ไม่ได้จะดีดังนั้นเนี่ยการที่ดาวศุกร์กับดาวราหูสัมพันธ์กันมันหมายถึงความรักที่มีความชอกช้ำความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีบุคคลที่สามที่ยังเกี่ยวข้องอยู่ยังไม่ได้แบบลงตัวหรืออาจจะยังเคลียร์กันไม่ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ยังพัวพันซึ่งกันและกันอยู่อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีก็จะมีนัยสัมพันธ์ที่ดีกับ ดาวเสาร์ด้วยนะครับในลักษณะของการที่มีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีนำหน้าลัคนาทำให้คุณนั้นสามารถมีสติในการยั้งคิดหรือสามารถบริหารจัดการในลักษณะของการเงินที่ดีแล้วยังสามารถบริหารจัดการในเรื่องของความคิด mindset สิ่งต่างๆที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกันก็พยายามอดทนแล้วก็พยายามเหมือนกับ แสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างในมุมบวกให้มากๆแล้วทุกอย่างก็จะมีแนวความคิดนะครับทัศนคติความรักความสัมพันธ์นั้นจะแปรเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีทุกอย่างเนี่ยพยายามสดใสร่าเริงแล้วทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่ดีต่อใจอย่างที่บอกว่าดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเนี่ยมาอยู่ในเรือนธาตุดินทำให้ความเข้มแข็งของความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีโอกาสที่จะมั่นคงแล้วก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของดาวพุธนั้นโคจรเข้าสู่เรือนวินาศในช่วงของที่อยู่ในราศีตุลนะครับแล้วเล็งกับดาวอังคารที่อยู่ในราศีเมษด้วยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงกันการมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับถึงเยอะเลยแหละด้วยเช่นกันในช่วงของที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับทุกอย่างยังสามารถบรรเทาได้จากการสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆเพราะดาวประจำตัวนั้นถอยหลังด้วยนะครับดังนั้นทุกอย่างก็อาจจะยังดูไม่เป็นใจสักนิดหนึ่งในช่วงแรกแต่ช่วงหลังมาก็จะค่อยๆบรรเทาแล้วก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ